ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของสยามแปดนะครับใครที่ได้ดูคลิปสวิตบอลซ่าผมเล่นเสียไป 300K อ่ะผมมี 400,000 ผมไปเล่นมา มันไม่บวกจริงเว้ยมันเล่นยังไงก็ไม่บวกผมก็เลยพักก่อนเหลือทุนแค่นี้เอาโหแล้วโดดเลย ก็เลยจะมาเอาคืนที่หนูให้ได้ ก่อนนะถ้าคืนหนูได้เดี๋ยวกลับไปตบมันคืนให้ได้นะครับ แต่ bet 100มันกระโดดแล้วโอ้เกลือ ดีแล้วที่เกลือ ทุน120,000นะเราจะทำให้มันกลับไป 300K ยังไง นั่นก็หมายความว่าเราต้องโลภเราต้องฝืน 5,000 ซึ่งมันยากจัดเลยนะ โดดเฮ้ยโดดถี่จังวะ ตอนนี้ bet 500เองนะกูไม่ได้ bet หนักเลยแม่ง แล้วรอบนี้แตกแค่นั้นแหละ ใช่ปะ ยัง นั่นจริงๆด้วย โอ้แล้วบอกรอบนี้แตกก็แตกจริงโอ้โห เอ้ยไม่น่าจะ bet สัก1,000อ่ะผมน่าจะ bet สัก1,000 2,000นะ โอ้เกิดความโลภนะคุณผู้ชมนะเราเสียดายด้วยเรา bet น้อยไปอ่ะ โอ้ what the fuck เอ้ยโดดอีกรอบได้ปะล่ะเพื่อน โดดแล้วมันโดดแล้วแตกไปด้วยกว่ามันจะโดดให้อีกรอบนึงน่าจะ ยากอ่ะโอเค2ลายครับสวยครับ มาดิ 2,500แม่งเลย พอเพิ่ม bet ไป 2,500 จะเป็นยังไงนะมาดูกันคุณผู้ชมสวย สวยครับสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆว่าลด bet ก่อนตอนนี้ต้องลด bet ก่อนเพราะว่าเพิ่งแตกมา เพื่อความไม่ต้องเจ็บเยอะนะเนี่ยถ้า 2,500 นี่เราหมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย ลด bet ลงมาก่อน ไม่โดดง่ายๆหรอกเชื่อผมดิเพราะแม่งโดดไป2รอบแล้วแตกยับเลย ไปครับ ขอตัวจีนจงสถิตไม่กล้าขึ้น 5,000 นะจริงๆป่ะ เพราะว่าบางทีมันขึ้น 5,000 แม่งก็ เปลี่ยนไปเลยอะ ต้องขึ้นแล้วครับ มาดิ สักตัวหนึ่งอะสักตัวหนึ่งอะมา สวย ผมขอแค่ไม่เกลือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวจีนเต็มแผงครับผมขอแค่ไม่เกลือนี่ก็ได้ แต่ขอไม่สุดไม่เป็นส้มไม่เป็นถั่ว เออโอเค โอเค พักก่อนไหม พักก่อนไหม เพราะว่าวันนี้โดดเยอะแล้วนะ ถามว่าได้คืนยังก็ยังอ่ะผมอยากขึ้น 300,000 นะเอาจริงๆป่ะ อยากขึ้น300,000จะได้แบบ วนกลับไปจัดสวิตโบนันซ่า แต่ก็ไม่รู้ว่า จะให้เฉียบกว่านี้ต้องเป็นตัวจีนสวยครับโดดอีกแล้วครับอุ้ยโดดบ่อยมากคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ให้ผมขึ้น 300K แล้วผมไปเลยครับ 2,500 ซะด้วย อย่าเกลือ ไม่ ว่าละถ้ามาอย่างนี้ผมรู้เลยอ่ะผมรู้เลยอ่ะ มันเป็นเซนส์ของเราเลยอ่ะคุณผู้ชมแม่ง อีเวน ไม่แปลกนะมันโดดบ่อยนะมันก็ต้องเกลือบ้างแหละมั้งนะ อีกแค่ 50,000 เว้ย หรือมากกว่านั้นก็ได้ <laughs> ตัวจีนมาหน่อยครับขอตัวจีนดีกว่ามาไม่ขออะไรเยอะแล้วขอตัวจีนเลย 5,000 แม่งเลยแล้วกัน เฮ้ยนึกว่าบทเบ็ดเพิ่มปุ๊บเข้าเลย เฮ้ย โอ้โห จากที่กับเกือบถึงนะคุณผู้ชม ลงมาอีกแล้วเรา แล้วยังไงครับจังหวะนี้ ไม่ ถ้าไม่มีจีนมาเราจบ ไม่มีจีนหรืออะไรก็โอเคโอ้โหยังโดดอยู่ ตอนนี้แหละเพื่อนมึงให้กูไป มึงให้กูไป เพื่อนโอ้ยัง โอ้ ตามนั้นเลย ไม่ลดเบ็ดแล้วนะครับพอเลย ไม่หวังอะไรแล้วด้วย ตะกี้ฝั่งซ้ายคือเอ้ยผมพอได้ลุ้นอะ มีทั้งไวทั้งตัวจีนอะแต่มาเป็นฝั่งขวาโอ้โหแล้วโดดอีกรอบนึง 5,000 สุดท้าย มึงยังให้ความหวังกูอีกหรือ ถ้ากูรอดกูจะรักมึงมากเลย เนี่ยเพื่อนเนี่ยโอ้ ไม่เอา เพื่อนกูขอร้องเลยเพื่อน อันนี้ก็เราผิดเองเราโลภไปหน่อยเราไม่เลิก มันไม่ถึงเป้าที่เราต้องการอ่ะมันก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ นะครับ แต่คลิปนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้คุณมีโอกาสแค่ไหนถ้ามันไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายคือโดดแล้วโดดอีกอะโดดแล้วโดดอีกอะเป็น 5,000 อะ ไอ้เชี่ย ไม่เอากูให้ได้เลยโอ้แล้วแต่มึงอะแล้วแต่ไว้น่าเบื่อไปละ